สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่เมือง Salzburg ครับ เป็นเมืองแห่งเกลือครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางสะพานซอลซักครับ หรือว่าซอลซักบริดจ์ครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวที่เมืองเก่าครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองของ Mozart ครับ สมัยก่อนครับ เป็นศิลปิน ที่เกี่ยวกับดนตรีครับ แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยที่ ที่สอนเกี่ยวกับดนตรีครับ อยู่ที่นี่ด้วยครับ ก็คือมหาวิทยาลัย Mozart นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเที่ยวชมเมืองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ คู่รักครับ ที่เขามาผูกไว้ครับ เนี่ย ยาวยาวไปฝั่งนู้นเลย มี ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนู้นก็มี เนี่ย เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเป็นขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเกลือครับ เนี่ยครับ เมือง Salzburg เพื่อนผมเรียกละ <laughs> ที่นี่เขามีรถไฟฟ้าครับ ใช้ไฟฟ้าข้างบน แทนน้ำมันครับ
เออ
มีสัญญาณไฟฟ้าอยู่ข้างบนครับ เนี่ยครับ สวยมากเลย รถบัสไฟฟ้า อากาศก็กำลังดีครับ ไม่ไม่หนาวเกินไปครับ
โอ้มีแต่สัตว์
มึงไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวชอบ
<laughs> ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณสิบห้าสิบหกครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ Mozart ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะครับ เป็นบ้าน Mozart ครับ โมซาร์ทคือใครมึงรู้จักไหม ฮะ
ฮะ
โมซาร์ทเป็นใคร
เป็นนักบอล
ฮะ
เป็นนักบอลของ Salzburg
นักบอลทีมอะไร Salzburg เลยเหรอ
เออที่ที่จะแข่งกับลิเวอร์พูลกู
อ๋อ โอเค ข้อมูลแน่นมาก
โอเค
อ่า
เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะมาเตะที่นี่นะฮะนัดนัดเยือน
นะครับ อ๋อ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
เล่นตำแหน่งอะไรเล่นตำแหน่งอะไรครับโมซาร์ท
กองหน้า
กองหน้าใช่ไหม
เล่นคู่กับเคนนี่ดัลกลิช
โอ้โอ้เคนนี่เดนกิดด้วย
Okay.
เออรู้จักรู้จัก้ดีป่ะ
โอ แน่นอนจริง โอ้ นี่แหละครับ หาสาระไม่ได้จากคลิปนี้จริงๆฮะ <laughs> ขายเครื่องแก้ว
ของแม่งโคตรแพงเลย รถเมล์นี้เป็นรถ
รถเมล์รถบัส รถบัสน่าจะรถบัสรอบเมืองอ่ะเนี่ย มีเป็นสายๆเลยเห็นปะมันก็จะบอกว่าไปไหนบ้าง ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเมือง Salzburg กันอีกครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สวนมิราเบลครับ ไม่ใช่ลาลาเบลนะครับ <laughs> มิราเบลครับ คือเหมือนเป็นสวนที่ เขาระลึกถึงโมซาร์ทนะครับ มันจะมีเขาจะปลูกต้นไม้เป็นแบบตัวโน้ตรูปตัวโน้ตไว้ครับ โด เร มี ฟา ซอน น่าจะประมาณนี้ครับ นะครับสวนโมซาร์ทแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลางครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เมือง Salzburg ครับ แล้วก็มีรถม้านะครับ มีรถม้าให้บริการ แต่น่าจะแพงครับ เพราะที่ยุโรป อะไรก็แพงไปหมดครับ <laughs> เนี่ยครับ รถม้ากำลังวิ่งพอดี ด้านหลังผมนี่เป็นตึกเนี่ย เป็น มหาวิมหาวิทยาลัยของโมซาร์ทครับ ก็ขึ้นชื่อทางด้าน เรื่องเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับด้านดนตรีครับ ก็แนะนำใครที่ชอบดนตรีครับ และอยากมาเรียนสอบเข้าที่นี่ให้ได้ครับ ถือว่ามันเป็นความฝันของนักดนตรีที่ ยิ่งใหญ่ครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่สอนเกี่ยวกับดนตรีที่ คนยุโรปให้ความนิยมครับ มาเรียนที่นี่ครับ ก็สำหรับ Salzburg ครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่เมืองต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ